เอาละมาเจอกันที่ EP 3 EP นี้ครับก็จะเริ่มต้นที่หอว่าการเมืองโซเฟียนะครับผมก็ได้เข้าไปเจอกับราชินีฟีโน่ราชินีคนนี้ครับเขาก็จะได้ เมื่อเราเข้าไปที่หอว่าการของราชินีฟีโน่เรียบร้อยครับราชินีเขาก็จะมาอธิบายเรื่องราวต่างๆของเมืองนี้และสิ่งต่างๆให้ฟังนะครับ เมื่ออธิบายเสร็จนะครับราชินีเขาก็จะได้ให้ quest ให้เราไปทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะ และเมื่อเราทำภารกิจส่วนนี้สำเร็จเราก็เดินไปครับ เดินออกมาจาก หอว่าการของฟีโน่นะครับ เมื่อเราออกมาจะมีลูกศรนะครับ ให้เราเดินตามไปนะครับ นี่ก็คือ quest ของเนื้อเรื่องนะครับที่ให้เราทำเราก็เดินไปเลย เมื่อเราออกจากหน้าปราสาทเรียบร้อย เราก็มุ่งตรงไป ตรงไป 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 นั่นแหละครับ ตรงไป แค่นี้แหละไม่มีอะไรแค่ตรงไป <laughs> คือผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย นอกจากคำว่าตรงไป ตรงไป ตรงไป คลิปนี้อาจจะมีคำว่าตรงไปเยอะเลยก็ได้ จากนั้นผมก็ตรงไป ตรงไป เอ้ย เดี๋ยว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  ตรงไปผิดซอยละ เราต้องตรงไปทำ quest อะดิ เมื่อเราทำ quest เปรูนูครับ เปรูรูก็ให้เราครับ หา item นะครับ ด้วยการ drop แกะนะครับ ด้วยการ drop คนแกะ แล้วก็ drop จากไอตัวเนี้ยแหละ ผมไม่ได้อ่านครับ มันชื่อตัวอะไร ก็เข้าไปต่อสู้เลยนะครับ ต่อไป ตรงไป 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 คลิปนี้จะไม่มีอะไรนอกจากคำว่าตรงไปแล้ว <laughs> เมื่อเราได้ของแกะแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปหาไอ้มังกรเล็กๆเนี่ยครับ แถวอื่นดู ตัวนี้มันก็จะ drop แร่ไว้ตีบวกด้วยนะครับ มันจะเป็นแร่ทองเหล็กแดงที่เป็นแร่ต่ำสุดเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ตีบวกได้ถึง5-6เลยนะ อย่าดูถูกแร่กากๆเสียว โอเค เราก็โจมตีต่อไป เมื่อเราได้ของครบนะครับ เราก็เข้าไปส่ง quest ได้เลย เดินเข้าไปแล้วก็เข้าไปคุยกับเปรูรู ผมมีของแล้วนะครับฮาฟู เมื่อเราส่ง quest เรียบร้อยแล้วก็ไปคุยกับแม่เฒ่านะครับ ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของแม่เฒ่าและเนื้อเรื่องครับ ก็เข้าไปอ่าน เข้ากดไปแล้วก็ไปกดฟังได้เลยนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเราก็ไปตามลูกศรนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ quest ของเรานั่นเอง กดไปเลยนะครับ โอเค เมื่อมาถึงนะครับ ก็ ทำการรอนิดนึง เพราะผมไม่ได้โหลดทรัพยากรไว้ <laughs> เอาจริงคือขี้เกียจตัดนั่นแหละ โอเค เมื่อคุยกับเจ้าหญิงกับพี่ชายเขาแล้วเราก็ เข้าไปนะครับ ไปสู้กับบอสคิตตันได้เลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก็ใส่ซอง skill ก่อน แป๊บแป๊บแป๊บกดผิดว่ะ เฮ้ยผิด กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ไม่ได้ตั้งค่านะครับ แล้วก็ใส่เป็นซอง skill เข้าไปครับ ใส่ที่ใส่ไว้ล่วงหน้าแบบนี้นะครับ มันทำให้การกดมันง่ายขึ้นนะครับ และก็ทำให้ออก skill ได้เร็ว มีประสิทธิภาพ ใครที่ ดูไม่ทันก็กดย้อนดูนะครับ เมื่อเราเข้ามาในนี้เราก็ทำการเข้าไป ต่อสู้ได้เลยกับบอสคิตตันลึกลับ ผมขอกอคลิปไปประมาณ 1.5 1.6 เท่านะครับ เปิดมานะครับ แล้วก็เข้าไปตีลูกสมุนนะครับ นั่นก็คือคิตตันเวทมนต์ลูกสมุนของมันนะครับ แล้วเราก็เข้าไปตีครับ แล้วเราก็ทำการเบรกบอสแล้วก็ใช้ skill เข้าไปนะครับ เพื่อทำให้บอสนะครับเลือดลด เยอะๆเลยนะครับ เมื่อจากนั้นเราก็ใช้ท่าฟันปกติของดาบนะครับ แปะแปะแปะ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 แปะไปนะครับ ฟันเสร็จนะครับ บอสมันก็ปล่อย skill แล้วปล่อยลูกสมุนมา เราก็ต้องโจมตีลูกสมุนให้จบนะครับ เมื่อเราโจมตีลูกสมุนเรียบร้อยเราก็ถอยมานะครับ เพื่อหลบ skill บอสนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปฟัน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 นะครับ เพื่อให้ MP เราเด้งขึ้นมา1นะครับ เมื่อ MP เราเด้งมา100เราก็เปิด skill เข้าไปนะครับ แต่ติดโล่บอสนะครับ ฉะนั้นทำให้เราต้องกดต่อสู้ต่อไป เมื่อลูกสมุนมาเราก็ต้องฟันลูกสมุนให้ตายก่อน จากนั้นเราก็เข้าไปต่อสู้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เมื่อเราเข้าไปต่อสู้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิด skill และฟันฟันไปนะครับ เพื่อทำให้บอสมันตุยเย่นะครับ โอเค จังหวะนี้บอสกำลังใกล้ตาย กด skill เข้าไปบอสเลยก็ตายเลยครับ โอเค <laughs> คือผมไม่ได้กอคลิปนะ เอ้ย ผมไม่ได้กอเสียงตัวเองนะครับ ทำให้ผมต้อง พากย์เร็วๆเลย โอเค จากนี้ไปผมก็จะพากย์ช้าๆละ โอเค เมื่อเราทำ quest เสร็จเราก็กลับเข้าไปที่เมืองนะครับ เข้าไปรายงานฟีโน่เกี่ยวกับวีรกรรมของเรานะครับ ที่เข้าไปสังหารบอสคิตตันลึกลับได้ จากนี้ เราก็เข้าไป พูดคุยกับราชินีฟีโน่นะครับ ผมได้กด กอคลิปนะครับ ทำให้มันดูเร็วนะ กดข้ามไป บอกว่ารู้แล้ว แล้วก็ข้ามไป อันนี้คือจะเป็นความรู้เกี่ยวกับ พวกอะไรนะ พวกคิตตันนะครับ ใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับส่วนนี้ก็เข้าไปอ่านได้นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้เนื้อเรื่องสนุกนะครับ ผมก็อ่านไปแล้วหลายรอบนะ จากนั้นผมก็เข้ามาดูของนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้คือดูข้อมูลไว้นะครับ เผื่อว่าเราครับจะได้หาเงินนะครับ คือหาสปีน่ามาซื้อของไว้นะครับ เพื่อทำให้ตัวเองครับดูดีขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้เราเล่นของต้นเกมที่ damage น้อยมาก ทุกคนจะเห็นได้กับการที่ผมได้เข้าไปสู้กับบอสคิตตันลึกลับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากในการกำจัดบอส นี่แหละครับ ผมเลยต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ดาบต่างๆนะครับ ใครที่สนใจข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็เข้ามากวดดูบอร์ดได้นะครับ พวกนี้ครับก็จะมีของดีๆเยอะนะ โอเค จากนั้นผมก็ได้ทำการออกนะครับ ก่อนอื่นผมก็เข้าไปตรวจสอบดาบก่อนนะครับ ว่าดาบแต่ละเล่มครับ ราคามันถูกสุดเท่าไหร่ <coughs> โอ้ยผิด มาดูครับว่าดาบมือเดียวราคาถูกสุดของพวกดาบ 9 ปีมันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ถือว่าแพงมากเลยนะ ราคานี่คือขั้นต่ำเนี่ยก็หลักแสน หรือว่าหลักร้อยเคนะครับ บางเล่มก็หลัก M นะครับ นี่แค่สูตรรูเลย โอเค จากนั้นนะครับผมก็ต้องเข้าไปพูดคุยเนื้อเรื่อง quest นะครับ เพื่อไป quest ต่อไป ขั้นแรกก็เข้าไปคุยกับพ่อค้าก่อนนะครับ เมื่อคุยกับพ่อค้าเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เดินต่อไปกับ quest ใหม่เลยนะครับ จากนี้เราก็เดิน quest ต่อไป เดิน quest ต่อไป เดิน quest ต่อไป สาเหตุที่ผมได้กอคลิปก็คือมันเป็นเพราะว่าการที่เราแบบทำคลิปแบบนี้ครับ แบบนี้คือมันช้าเกินไปก็ทำให้บางทีบางคนอาจจะขี้เกียจดู ผมเลยทำการกอคลิปเร็วในบางจังหวะเพื่อให้มันดูง่ายแล้วก็กระทัดรัดแล้วก็ลดเวลาในการทำคลิปของผมขึ้นไปอีก เมื่อเราเข้าไปในแมปนี้ก็เจอกับวัด วัดนี้จะเรียกว่าวัดที่ล่มสลาย ซึ่งผมดูไปดูมามันก็เป็นโบสถ์อะแต่ในเกมเขาเรียกกันว่าวัด <laughs> ไม่เป็นไร เมื่อเราเข้าไปก็มาตรงนี้ครับ มันจะมีบันไดขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปปีนบันไดให้เสียเวลา มาถึงนี่ก็คือ Area 2 มาถึง Area 2 นะครับ ผมก็จะมาฟาร์มดาบก่อนนะครับ ผมเล่นดาบเก่ามานานแล้ว ผมจะขอฟาร์มดาบก่อนนะครับ โอเค ในที่สุดผมก็ได้มาแล้ว ดาบ โอเค เตรียมตัวใส่ดาบแล้วก็ไป quest ต่อไปกันเลย <laughs> ผมได้มาแล้ว นี่ไงล่ะ ดาบกอบลิน <laughs> ดาบกอบลิน โอเค เราได้ดาบมาแล้วครับ เราก็ไป quest ในเรื่องกันต่อนะครับ ถือว่าฟาร์มได้แบบ นานอยู่พอตัวนะครับ แต่เมื่อเราได้มาแล้วเราก็ใส่หินให้กับหมวก พอจะมีอะไรสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปนะครับ ในวัดที่ล่มสลายเข้าไปใน map ต่อไปนะครับ เพื่อทำ quest เลยนะครับ โอเค quest ตัวนี้นะครับ มันก็อาจจะสับสนและก็เหนื่อยอยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็ทำทายไปเถอะ เข้าไปนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เรากดข้ามไปแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ พระเอกมาแล้ว เอ้ย ไม่ นางเอกมาแล้ว <coughs> ชุงชิง <coughs> ถือว่าไม่ติดขี้เลย ไม่เป็นไรครับ เล่นเล่นไปก่อนนะครับ เล่นเท่าที่เรามีก่อนนะครับ สำหรับอาวุธของนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในการหาของใหม่มาเล่นนะ บอกเลยว่าดีกว่าตัวนี้แน่นอน เมื่อเราช่วยเจ้าหญิงเอล <laughs> อะไรก็เจ้าหญิงเอล เจ้าหญิงเอลอะ เมื่อเราช่วยผู้พิทักษ์เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะให้ quest เรานะครับ ก่อนอื่นก็มาอัพเอจิก่อนเลยนะครับ เพื่อเร่ง speed จากนั้นก็ไปทำ quest นะครับ quest เขาก็คือปราบกอบลิน10 ตัวและปราบนก10 ตัว ฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปใน map เดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอกอคลิปแล้วนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เข้าไปฆ่ากอบลินก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ออกมาจากอุโมงค์นี้ก่อน เมื่อเราออกไปนะครับ แล้วก็ออกมาเจอกับกอบลินอยู่หน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการสังหารกอบลินให้ครบ10 ตัวนะครับ ผมต้องกอคลิปเร็วๆนะครับ ทำให้คลิปนะครับไม่เสียเวลาเยอะเกินไปนะครับ และก็ทำให้ทุกคนที่ดูนะครับ รู้สึกว่าไม่เสียเวลานะครับ เมื่อเราสังหารกอบลินไปเรื่อยๆครับจนครบ10 แล้วก็ย้าย map นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องสังหารกอบลินให้ครบตามโควต้าหรือว่าครบตามกำหนดที่องครักษ์เอลนะครับ ได้บอกไว้ โอเค เมื่อเราทำการต่อสู้ครบกำหนดเราก็ออกมาจาก map ตรงนี้นะครับ มา area 1แล้วก็เข้าไปตีบิ๊กนกตัวนี้นะครับจำไว้ดีๆนะครับ นกตัวนี้ครับจะมีบทบาทในการ drop อะไรนะ ในการเป็นชิ้นส่วนของยานะครับ ที่เอาไป ชำระล้างพิษของมังกรดีเซลนะครับ โอเค เมื่อโจมตีไปนะครับ เราก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ 10 ตัว โจมตีไปนะครับ ปอแปะ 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 ปอแปะไป กี่ตัวแล้ววะ ตัวนี้แล้วน่าจะจบแล้วมั้ง ยังวะ ยังอีกตัวครับ แล้วก็ค่อยๆตีไปนะครับ เมื่อตีไปครบแล้วเราก็กลับไปที่เดิมนะครับ โอเค เมื่อครบแล้วนะครับ ใครที่สนใจจะปีนบันไดก็ตรงนี้เลยนะครับ การปีนบันไดมันเป็น slow motion ที่เสียเวลามากนะครับ ถ้าหากว่า เรา ขึ้นบันไดมันจะเร็วกว่านะ โอเค เมื่อเข้าไปมันก็เข้าไปอยู่ที่ชั้น2 แล้วก็กลับมาที่เดิม แล้วกลับเข้าไปที่เดิม เมื่อกลับไปที่เดิมนะครับ ก็จะมี quest ให้เล่นต่อนะครับ quest นี้ก็จะเป็น quest เกี่ยวกับมิโนทอร์ ปีศาจที่ถูกผนึกไว้ ในวัดแห่งนี้นะ จากนี้เราก็เข้าไปสู่เนื้อเรื่องในการกำจัดบอส เมื่อเข้าไปครับ มันก็จะมีภารกิจ มี quest นะครับ ใครที่แบบอยากอ่านก็เข้าไปอ่านดูนะครับ โอเค เมื่อมังกรมามันก็ได้ปลดผนึกบอสมิโนทอร์ออกมา เราก็ต้องทำการเข้าไปต่อสู้กับบอสมิโนทอร์ ผมขอกอคลิปอีกแล้วนะครับ เพราะว่าการต่อสู้กับมิโนทอร์เป็นอะไรที่นานมาก แล้วเป็นอะไรที่มันเหนื่อยมากเหมือนเดิม เพราะว่า สาเหตุเลยเป็นเพราะว่า ID ผม damage ยังไม่มีนะครับ ผมเลยทำการฟันฟันแล้วก็หลบ skill ไปแล้วก็ฟันฟันฟันนะครับ เมื่อบอสนะครับที่ไม่สนใจเราครับ เราก็รีบทำการ ต่อสู้ฟันไปเรื่อยๆเพื่อสนับสนุนแล้วก็ทำการเบรกบอสนะครับ การเบรกบอสจะเพิ่มโอกาสให้เราได้ item ของบอสมิโนทอร์มากขึ้นนะครับ โอเค เราก็ทำการฟันฟันไปแล้วก็ทำการ สนับสนุนองครักษ์นะครับ เพราะเรา damage ไม่ค่อยมีครับทำให้เราต้องเป็นแค่ตัวสนับสนุนนะครับในการเล่นนะ โอเค บอสตัวนี้ก็ถือว่าถึกอยู่พอตัวนะครับสำหรับมือใหม่อย่างผมเนี่ยแหละ แล้วเราก็ฟันเข้าไป ตอนนี้ครับบอสมันก็เล็งเรานะครับ เราก็พยายามเล่นแบบหลบ skill บอสก็พอนะครับ บอสมันโจมตีไม่เป็นไรนะครับ โอเค เมื่อบอสไม่สนใจเราเราก็เข้าไปต่อสู้ระยะแนวหลังนะครับ หรือว่าการช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือ NPC และตอนนี้บอสมันก็ได้ตายไปในที่เรียบร้อย เมื่อบอสตายไปแล้วนะครับ เราก็กลับเมืองนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้แบบ เดินเนื้อเรื่องเดิน quest ต่อจากนี้ให้มันง่ายขึ้นนะครับ ด้วยการ เอ้ย เดี๋ยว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 แคปรูปแคปรูปทำไมวะ โอเค งั้นเราก็กลับไปในเมืองโซเฟียกันเลย มาถึงตอนนี้นะครับ ผมรู้ตัวดีนะครับว่าตอนนี้ damage ผมไม่มีและ ID นี้เป็น ID ที่มือใหม่โคตรๆเลย ผมเลยต้องหาแนวร่วมนะครับ นั่นก็คือ การหาเพื่อนนั่นเองนะครับ เราก็ต้องกด add เพื่อนไปเยอะๆนะครับ คือไปหา add เพื่อนไว้นะครับ add เพื่อนพวกนี้นะครับไว้เยอะๆเลยนะครับ การ add เพื่อนไว้เยอะๆนะครับทำให้เรามีทหารรับจ้างเอาไว้ช่วยเหลือในตอนที่เราเข้าไปตีบอสนะครับ โอเคก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กดเพิ่มเพื่อนไปเรื่อยๆ นี่คือวิธีกดเพิ่มเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ แต่ผมบอกเลยว่า 99% รู้หมดแหละ มีแค่ประมาณ 1%มั้ง <laughs> เมื่อกดเพิ่มเพื่อนไปเยอะๆครับ ผมแนะนำว่าไปที่ CH1 นะครับ ของเมืองโซเฟียเซิร์ฟไทย ไปบวกเพื่อนพวกนี้นะครับ จะเป็นพวกแนวหน้าของเกมเลย ที่ว่าเล่นมานานๆไม่มีอะไรทำ ยืนแซ่อยู่แต่ในเมืองโซเฟีย <laughs> โอ้โห นี่เขาบูลลี่กันซัดๆเลย ขออภัยในที่นี้นะครับ <laughs> โอเค งั้นเราก็ถ้าใครที่แบบ ดูโหดๆแล้วก็ทักส่วนตัวไปบอกรับ add หน่อยนะครับ ประมาณนี้ และจากนั้นผมก็ได้ไปเจอเพื่อนเก่าและก็ได้ไปคุยกันมา ซึ่งผมก็ว้าวมาก เพราะว่าแค่เข้าเกมมาวันแรก เอ้ย วันที่2 ก็ได้เจอกับเพื่อนแล้ว และตอนนี้นะครับ พวกเขาครับก็ได้รับ add ผมไป เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้รับ แอปเยอะแยะมากมายนะครับผม ส่วนว่าผมเล่นใหม่ก็เพราะว่า ID ผมโดนแบนนะครับ เพื่อนเขางงนะครับ คือที่จริงผมไม่ได้เล่นเป็นปีนะ ผมคิดว่าแต่ละคนคงจะไม่เห็นไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ แต่เมื่อผมเข้าเกมมากับเจอคนที่รู้จักเยอะแยะมากมายนะครับ ผมซึ่งทำให้ผมซึ้งใจมากนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เข้าไปทำ quest ในเรื่องกันต่อ เริ่มจากการเข้าไปคุยกับ พีโน่ที่หอว่าการเมืองโซเฟีย ก็จะพูดเกี่ยวกับการที่ผมได้เป็นวีรบุรุษปราบบอสมิโนทอร์ได้นั่นเองนะครับ ฟิเนลก็ขอบคุณและให้ quest เรามาอีกรอบ นี่กะจะไม่ให้ผมพักเลยงั้นเหรอ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าทำสำเร็จแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบกันนะเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ มาดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ